ดูคนที่จองเสื้อไว้นะครับคุณอนันต์อิสมาแอนอับดุลรอซีดบินกาเซมดรบอรักนะครับ
ตัวไม่ใช่เล็กอย่างเดียวครับไวด้วยนะทางด้านของยกยาวมาทางด้านของ
คุณฟาดินคุณอุสมานคุณมัตตงสาลี
สกัด สีภู
อุนอามีนวังนะครับก็ เสื้อตัวเท่าไหร่ครับคุณฟา
พวกสาวตัวว่าไง
ตัวละ500นะครับมอบให้กับ
ความยาวไปเลยนี่เป็นไงครับ
550แขนยาวนะครับ
รับบอลด้วยนะแข้งนะแล้วก็บอลออกเส้นหลังประตูไป
เพื่อที่จะทำ เขาเรียกอะไรนะไอผลิตไฟอะ โซลาร์เซลล์ปัจจุบันเราติดไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ
ศูนย์หน้าอะไรหน้าเป้าเลยครับ 12 มาแล้วบอลอย่าหลุดมาทางนี้แล้วกัน
โอ้โหไปดูบอลเด็กกันต่อครับ ดูตรงนู้นก่อนยังเหลืออะไรบ้าง
นะฮะ หน้าเป้าไม่ใช่รอบเป้าครับหน้าเป้าครับ
นี่นะครับคุณบังลี ลีวันนะครับ มวคแบงคอก
มาแล้วครับตอนนั้นแม่ ลูกนี้นี่
อุตสากินอะไรครับ
อีกครั้ง
กินก๋วยเตี๋ยวนะครับเรามาดูนะครับนี่เป็นบังซานะครับนี่นะครับดูกองเชียร์ของเรา
12 12 โอ้โห
ดูกองเชียร์เชียร์เด็กๆนะครับ
ไปครับลูกเมื่อสักครู่นี้ยังได้ลูกคอร์เนอร์ครับ
เป็นลูกหลานของพวกเราเองนะครับเจอกันเอง นะครับนี
โอ้โหผู้ชมนี่เนืองแน่นกว่าผู้ใหญ่เตะนะครับผม
่ อาจารย์บารีอับดุลลอฮ์นะครับทำการภาคอยู่
ที่หลังแจกบอลเด็กดีกว่าผมว่า
นะครับนี่ครับดู มีหลบกล้องด้วยอาจารย์ฮัสซันเพชรทองคำนะครับอาจารย์กินข้าวยังครับ
มาแล้ว
นี่ครับหนึ่ง ผลงานนะครับที่สร้างไว้กับพวกเรานี่นะครับน้องๆนักศึกษาอันแน่นั่นแน่ ครับนี่พี่มัดนะครับการิมี
สนุกกับผู้ใหญ่อีก
หมอเดี๋ยวดูอีกคู่หนึ่งดูคู่ต่อจากนี้ ดูใครจะไม่ล้มบ้างครับ บางจรูนนะครับอันนี้ต่อครับบางชากิตนะครับ อันนี้ด้านนี้เป็นขนมหวานนะครับบางมิตรหล่อมาอยู่ก้นครัวอีกแล้ว
แค่นี้แหละ
นี่นะครับ มิตรผอมลงไปเปล่านิดนึง
ไม่เท่าเดิม
แน่นนะดูแน่นมันเสื้อตรงไปหน่อยนะดูเหมือนผอมลงไปนิดนึงครับ
นะ ก็จะลองลงดูเหมือนกันนะแต่ยังไม่มีสนับเข่า
คุณ บางมิตรเล่นบอลไหม
วิ่งได้ชาวล็อก
เอาปีนี้
ปีนี้ยังไม่พร้อม
ยังไม่ไหวนะครับบางมิตร
เดี๋ยวข่าวเรียบ
แล้วข่าวแย่นี่นะครับบางมิตรของเราก็อยู่ในส่วนของ
เคยล้มมาแล้วเคยล้มแต่ขาออกเลย
ไม่ไหว
ไม่อยาก
<laughs> นะครับบางคำครับเดี๋ยวสลามบางคำหน่อยครับ สลามอะลัยกุมครับนี่ก็อยู่ก้นกุฏิอีกคนหนึ่งนะครับบางคำ นี่นะครับเล่นบางคำ เข่านะครับก็ปัญหาอยู่ที่เข่ากันทั้งนั้นเลยครับตอนนี้ก็ตามอายุนะครับ ยังเหลือนั่งมินะ ยังพอมีเหลือไหม
อะไรแข็งมี
ยังพอมีเหลือนะครับ
ตลอดงาน ตลอด